เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับ series สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกคลิปกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าปืนใหญ่ลูกธนูนะครับผมซึ่งแบบเขาบอกว่าทำลายเกราะ Netherite เนี่ยได้ภายในแบบว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วิเลยนะครับอ่าเป็นอะไรที่แบบดูสุดยอดมากๆเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่าเอาล่ะครับเดี๋ยวเราจะสร้างไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยตรงกลางผมจะวางเป็นอ่า obsidian ไว้นะครับแล้วก็ล้อมรอบเนี่ยผมจะขุดออกครับฟืบเสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นอ่า soul sand นั่นเองนะครับอ่าใส่เป็น soul sand ไปนะครับแล้วแบบชั้นนอกเนี่ยแล้วก็จะเปลี่ยนจากดินเนี่ยเป็น obsidian ครับเพื่อเปลี่ยนใส่เป็น obsidian มานะครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะแล้วก็จะเอาแผ่นเหยียบอันนี้เนี่ยมาใส่ไว้รอบๆเลยนะครับผมฟืบใส่เข้าไปฮะเอาล่ะทีนี้เนี่ยตรงที่เป็น soul sand แล้วก็จะใส่น้ำนั่นเองครับฟืบใส่เข้าไปนะครับผมนี่มันก็จะเป็นน้ำพุ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฟืบอ่านี่มันจะเป็นน้ำพุ่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะวางรางไว้ครับแล้วก็ obsidian ปิดท้ายนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะใส่เป็นแบบว่า minecraft ที เอ็น ที นะครับใส่เข้าไปเยอะเลยครับอ่าไปหนึ่งนะเลงก่อนฟืบอ่าใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเอาสักเท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ยเอาสักประมาณหกสิบแล้วกันนะครับมาขั้นตอนต่อไปครับผมเราก็จะเอาธนูมานะครับอ่าไปหนึ่งอ่าธนูนะครับผมนี่เราก็จะเล็งแล้วยิงไปตรงนี้ครับอ่าไปหนึ่งนะปึ๊บต้องยิงให้แบบเนี่ยมันลอยแบบนี้นะครับผมยิงเข้าไปครับมันก็จะเป็นแบบลูกธนูพุ่งแล้วนะครับอ่าแล้วก็จะยิงแบบรอบๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบว่าปืนใหญ่อ่าลูกธนูที่แบบสุดยอดมากๆนะครับเอาล่ะยิงไว้ยิงไว้เยอะๆเลยนะฮะจะได้แรงๆครับผมเอาล่ะประมาณนี้น่าจะได้นะนี่มันก็จะเป็นลูกธนูแบบพุ่งๆใช่ไหมครับเอาล่ะขั้นตอนต่อไปครับผมเราก็จะใส่เป็นเกราะ netherite นั่นเองนะครับเอาล่ะครับแล้วก็ธนูเนี่ยผมจะตีบวกแบบ flame ไว้นะครับจะได้แบบยิงเพื่อจุดไฟนั่นเองนะครับผมอ่า anvil นะครับตีบวกป้าจังหวะนี้นะผมมาได้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงซวยโบนะครับผมเอาล่ะจังหวะนี้ผมไม่ได้ไม่มีลูกธนูนี่หว่าอ่าลูกธนูนะครับจังหวะนี้ผมใส่เกราะพร้อมนะครับมาสาม สอง หนึ่งยิงเข้าไปนะครับจังหวะนี้ไหนดูซิระเบิดไปครับผมโอ้โหเฮ้ยระเบิดแล้วนะแต่แบบเฮ้ยก่อนยังไม่เป็นไรเลยอะเอาใหม่ดิแปลกๆแล้วฮะเดี๋ยววางนี้ก่อนฟืบใส่เข้าไปนะครับคือแบบมันไม่ได้กระจายหรอเดี๋ยวผมลองใหม่แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะประมาณนี้น่าจะต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้นะครับอ่าอยู่ใกล้ๆแล้วกันแล้วก็ยิงระเบิดไปครับไหนดูซิระเบิดไปครับผมฟืบเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรอีกแล้ว <laughs> สงสัยมันจะ fail นะผมช่างมันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปดีกว่าครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้างประตู end portal แบบบนฟ้านะครับแล้วแบบผูกเชือกหมูไว้นะครับผมอ่ะสมมติถ้าแบบเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยเชือกมันจะเป็นยังไงต่อนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับผมสร้างไว้ตรงนี้ละเนาะอย่างแรกครับผมเราก็จะแบบต่อขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันเอาล่ะผมก็จะวางเป็นประตู end portal ไว้ตรงนี้นะครับฟืบวางไปครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทุบออกนะครับอ่าเอาล่ะอย่างแรกก็จะเอารั้วมานะครับแล้วก็เชือกครับผมอ่าแล้วก็น่องหมูนั่นเองนะครับเดี๋ยวลอง test ดูเอาเป็นตรงกลางนะครับผมแป๊บนึงนะปึ๊บขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็วางหมูไปครับอ่าผูกเชือกไว้ครับผมดันเข้าไปตรงกลางนะครับให้แบบมันห้อยไว้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนี่ว่าจะเลขหนึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะอย่างต่อไปผมเราจะมาวางอ่า Eye of Ender นั่นเองนะครับไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมคุณผู้ชมพร้อมยังฮะเชือกมันจะเป็นยังไงต่อนะครับมาสาม สอง หนึ่งวางไปเลยครับเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวนะคือเชือกมันก็อยู่แบบนี้เลยเหรอไม่ได้ขาดด้วยเลยครับผมโอ้โหแล้วถ้าผมทุบแล้วครับไม่ได้หมูมันเด้งเข้าไปวะเนี่ยเออว่ะคือหมูมันเด้งดึงจนแบบ warp เข้าไปเลยเหรอไหนดูดิปึ๊บตามมาที่ The End นะครับเอาล่ะเออว่ะน้องหมูมันมาจริงด้วยครับคุณผู้ชมคือมันเด้งจนแบบ warp มานี่ได้เลยอ่ะโอ้สุดยอดไปเลยฮะสรุปก็คือเชือกเนี่ยมันไม่ได้ขาดนะครับผมแต่ว่าคือมันก็เด้งดึงไงฮะมันก็เลยแบบ warp ไปนะครับแล้วถ้าเป็นแบบเราสร้างประตูอ่ะ Nether ล่ะครับเอาล่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับเจ้านี้เชือกมันจะขาดหรือเปล่าอย่างแรกก็จะวางแบบนี้นั่นเองเนาะเอาล่ะประตู Nether นะครับแล้วก็อ่ ผมจะผูกไว้ยังไงดีวะเนี่ยแบบนี้เหรอเดี๋ยวลองดูนะครับน้องหมูครับผมผูกเชือกไว้ตรงนี้นะครับอ่าจากวันนี้ก็จุดไปเลยครับเอาล่ะเชือกก็ไม่เป็นไรเลยนะครับนี่ผ่านประตู portal ก็ยังปกตินะครับอ่าดันเข้าไปแล้วหมูเข้าไปเปล่าไม่รู้จะเข้าไปหรือเปล่านะฮะเหมือนจะไม่ไปนะครับโอเคช่างมันแล้วกันครับผมสรุปก็คือประตูมิติพวกนี้เนี่ยทำอะไรเชือกไม่ได้นะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่าศูนย์ ไอ คิว ม็อบนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบว่าการ test ไอ คิว นะฮะอย่างแรกผมก็จะเซตบล็อกตรงนี้ก่อนละกันครับเป็นแบบว่า stone ครับผมแล้วก็อ่าต่อมาครับฟื้ประมาณนี้ครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะวางเป็นแบบว่า netherrack ไว้ครับ netherrack นะครับผมอ่าวางไว้สามอันแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนแบบบ่อน้ำนะครับอ่าแบบบ่อน้ำลอยฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำไปนั่นเองนะครับเอาให้แบบเย็นๆเลยครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะจุดไฟไว้ตรงนึงครับฟึบอ่าตรงกลางนะครับก็คือแบบเดี๋ยวเรามา test จากอ่า villager แล้วกันนะครับผม villager piglin นะครับน้องหมูครับผมแล้วก็อ่าน้องวัวแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาลอง test ไอ คิว ดูดีกว่านะครับเริ่มจาก villager เลยครับผมนี่ลองทำให้ติดไฟดูนะครับดันไปครับฟึบอ่าติดไฟแล้วเจ้านี้ลุงครับผมเจ้านี้ลุงติดไฟแล้วครับแต่ว่าเฮ้ยบ่อน้ำมีตรงนี้ทำไมลุงไม่ลงวะเนี่ยลุงมองวิวเฉยเลยฮะคือแบบวิวมันสวยจัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอลุง <laughs> ทำไมลุงไม่ลงวะเนี่ยดูดิบ่อน้ำก็มีครับเอ้าเดี๋ยวลุงเพิ่งมาลงตอนที่แบบว่าไฟมันดับไปแล้วอะอะไรวะเนี่ยลุงผมไม่เข้าใจเลยฮะและนี่คือสิ่งมีชีวิตที่แบบว่าศูนย์ ไอ คิว นะครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็น piglin นั่นเองนะครับไหนดูซิติดไฟนะครับผม piglin ฮะจากวันนี้โอ้โหเฮ้ยยืนให้ไฟไหม้อย่างนี้เลยเหรอว่าต่อฟ้า piglin นายมองหน้าฉันสิทำไมนายทำอย่างนั้นน่ะเอาตายเลยฮะศูนย์ ไอ คิว จริงนะเนี่ยอ่ะต่อไปเป็นน้องหมูนะครับน้องหมูโดนไฟของเจ้านี้โอ้โหลงน้ำอย่างไวเลยนะครับไอ้เจ้านี่มันฉลาดครับผมต่อไปเป็นน้องวัวครับไหนดูซิน้องวัวนะครับโดนไฟผมนี่ลงน้ำอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับฉลาดกว่าพวกลุงอีกอะผมแล้วไม่เข้าใจเลยฮะทำไมพวกลุงเป็นอย่างนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวลองเป็นแบบลุงอย่างอื่นมั่งดีกว่าลุง pillager อะไรเงี้ยนะวินดีซิเตอร์นะครับมาอย่างแรกก็จะเป็นลุงคนนี้ก่อนนะครับผมอ่าไปนึงปรับเป็น easy แล้วกันลุงคนนี้จะใช้หน้าไม้นะครับไหนดูดิลองโดนไฟซะหน่อยนะครับผมเจ้าวันนี้โอ้โหลุงลุงก็ยืนตรงไฟเลยเหรอลุงน้ำอยู่เนี่ยทำไมไม่ลงน้ำอ่ะเอาโอ้โหยืนแทงจนตายเลยครับเจ้าวันนี้มาต่อไปก็จะเป็นแบบว่าลุงที่แบบถือขวานนะครับอ่ะลองโดนไฟซะหน่อยสิลุงเอาอีกแล้วเหรอลุงน้ำมันอยู่ใกล้มากเลยเนี่ยใกล้แบบเดินมาแค่เนี่ยก็ลงได้แล้วอ่ะแต่ลุงไม่ลงนะครับก็คือแบบว่าเราต้องยอมใจจริงๆนะครับคือแบบพวกนี้มันสุดยอดนะครับผมมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยทำไมน้ำมันอยู่แค่นี้ลุงมันถึงไม่ลงวะเอาละฮะและนี่คือศูนย์ ไอ คิว นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้างประตู end portal เนี่ยสองอันนะครับแล้วแบบมี barrier กั้นนะครับไหนดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเราก็จะ set barrier ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ world border ครับผมอ่า center เอาไว้ที่ตรงนี้นะครับอ่ะ world border set นะครับเอาไว้ที่ สิบ ก่อนละกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างดีกว่าครับเจ้านี้อันแรกก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับฟืบวางไปครับผมแล้วก็วางข้างๆต่อกันมานะครับเอาล่ะเราก็จะวางไปให้หมดเลยฟึบแบบเว้นแค่ตรงกลางนะครับผมเอาล่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปนึงนะเอ้ยผมต้องเว้นตรงนี้ดีกว่าไปนึงเว้นตรงนี้ไว้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะครับเจ้านี้เหยียบมาผมเหลือเท่าไหร่เดียวหกเหรอปึ๊บอ่าไม่เดี๋ยวน่าจะห้านะครับเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับเอ้ยเดี๋ยวทำไมหมูอยู่ตรงนั้นน่ะอ่ะช่างมันแล้วกันเนาะมาสาม สอง หนึ่งวางเข้าไปนะครับเฮ้ยหมูว้าไปเลยว่ะวางได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็จะวางได้แค่ด้านหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับผมแต่ว่าหมูเมื่อกี้ว้าไปแล้วไหนดูดิปึ๊บตามไปฮะสภาพหมูเป็นยังไงบ้างนะครับว้ามาตรงนี้ครับผมยังมีชีวิตรอดนะครับไม่เหมือนตัวแรกว่ะหมูมาทำไมเนี่ยอ่ะกลับดีกว่าเนาะเราพาหมูกลับดีกว่าครับบ๊ายบายปึ๊บอ่ะหมูบินได้นะครับมาแล้วกลับเลยดีกว่าเนาะเอาละครับสรุปก็คือ barrier ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมก็คือแบบวางได้ปกติเลยฮะเอาล่ะเอาเท่าไหร่ดีวะเนี่ย barrier เพิ่มเป็นอ่ะสัก ห้าร้อย แล้วกันนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้างบ้านที่เล็กที่สุดในเกม Minecraft นั่นเองครับผมซึ่งก็จะเป็นแบบดีไซน์จากคุณดาร์กเหมือนเดิมนะครับอ่าเอาล่ะสำหรับบ้านเนี่ยผมก็จะสร้างตรงนี้เหมือนเดิมนะครับง่ายดีครับผมพื้นที่แบบมันวิวดีนะฮะตรงนี้เนี่ยมาอย่างแรกครับผมเราก็จะวางเป็นอ่า oak log แบบนี้นะครับขึ้นมาสองอันครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นกระจกไปนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะทุบออกครับผมปึ๊บอ่าทุบห้าอันนี้นะครับอย่างต่อไปฮะเราก็จะวางกล่องตรงนี้ครับผมอ่าเอ้ยต้องมีเตียงด้วยนี่หว่าเอาเป็นเตียงอ่าสีแดงแล้วกันนะ basic สุดแล้วฮะวางเตียงสีแดงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นบันไดนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็จะประตูมาครับผมเอาเป็นประตูนี้แล้วกันนะโอ๊กนะครับวางแบบนี้นะครับผมถ้าวางแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับเลยต้องแบบกลับด้านวางแบบนี้นะครับอ่าโอเคอย่างต่อไปครับผมตรงนี้เนี่ยกด shift นะครับแล้วก็วางขึ้นมาผมตรงนี้ทุบออกนะครับแล้วก็วาง oak plank ตรงนี้ครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็วางขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าสำหรับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวทอดมาแป๊บนึงครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับจะได้แบบเพิ่มแสงสว่างให้บ้านนั่นเองนะตรงนี้ก็วางเป็น oak log เหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยผม slab นะครับวางอ่าเอ้ยนะอย่างแรกทุบตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่สองอุปกรณ์นี้ครับกล่อง craft กับเตาเผานั่นเองนะครับผมอ่าใส่เข้าไปครับแล้วก็นี่ slab นะผมวางไปฟืบสองอันแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็วางขึ้นมาผมเป็น oak log นะครับโอเคอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะมาวางหลังคานะครับก็จะเป็นอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น trapdoor ครับอย่างแรกก็จะเป็นตรงนี้นะครับปิดขึ้นมาผมแล้วก็วางตรงนี้ครับฟืบปิดลงมาด้วยนะครับอ่าแล้วก็เหลือสองอันตรงนี้ใช่ไหมก็วาง trapdoor ไปครับหนึ่ง สองครับผมเอาละได้แล้วนะครับจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูข้างในดีกว่านะครับเปิดประตูไปครับผมฟืบก็จะเป็นบ้านที่แบบอบอุ่นมากๆเลยนะตรงนี้อ่าเปิดกล่องได้นะครับเปิดสองอุปกรณ์ได้ครับผมแล้วก็จริงๆตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม้ได้ด้วยนะครับอ่าจะได้แบบเข้ากันเนาะเออตรงนี้อ่าเปลี่ยนเป็นไม้แล้วกันนะครับเอาล่ะเอ้ยสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยรอบดีไซน์บ้านนี้ก็แบบโอ้โหเปิดหลังคาได้ด้วยนะฮะถ้าเปิดตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับผมอ่ะหรือแบบปิดก็ได้นะครับเป็นแบบเหมือนหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองนอนดูดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะครับเอาล่ะอย่างแรกก็ทำ set midnight นะครับแล้วก็ขอลองโดนซอมบี้ไล่หน่อยละกันนะครับสักอ่ากี่ตัวดีวะเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วกันนะครับวันนี้ซอมบี้มาดิมาดิไหนดูดิบ้านนี้เรานอนได้หรือเปล่านะครับฟืบเข้ามานอนครับผมป้องกันจากซอมบี้ได้หรือเปล่าน่าจะได้อยู่นะครับเจ้านี้อ่ะซอมบี้มานะครับโอ้โหยังไม่ทั้งถึงบ้านเลยว่ะเช้าแล้วครับถือว่าเป็นบ้านที่ดีเลยนะครับผมอ่าเนี่ยว่าไงซอมบี้เช้าแล้วเพื่อนตายซะแต่ว่าจริงๆดีไซน์บ้านเนี่ยก็แบบตกแต่งเพิ่มเติมเองได้นะครับถ้าแบบอยากทำอะไรอย่างงี้นะตรงนี้ก็วางอ่าขึ้นมาก็ได้เนาะแล้วก็สำหรับข้างในเนี่ยถ้าตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นอ่าหน้าต่างใช่ไหมลองใส่ไปดูนะครับอ่าเปลี่ยนตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับผมฟืบอ่ะตรงนี้กล่องเราก็จะเพิ่มได้เหมือนกันนะคือจริงดีไซน์บ้านพวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำไว้เป็นแนวใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วก็มาดัดแปลงต่อได้ครับอันนี้เปิดสองกล่องนะครับแล้วก็อะไรต่อดีวะเนี่ยตรงนี้เราจะใส่เป็นที่ enchant ก็ได้นะหรือแบบอุปกรณ์อย่างอื่นอย่างเช่นอ่ะ smithing table นะครับใส่เข้าไปอ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็จะใส่หน้าต่างก็ดีเหมือนกันนะนี่มองวิวได้ครับเอาล่ะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองสร้างดีไซน์นี้ดูได้นะครับก็เป็นบ้านขนาดเล็กนะครับผมอบอุ่นนะฮะแต่ว่าใช้งานได้เยอะเหมือนกันนะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าวิธีการใช้ทองหนึ่งชุดเนี่ยภายในแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับก็คือแบบใช้ทองหนึ่งชุดเนี่ยแลกของกับ piglin ภายในแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะผมอย่างแรกก็แบบหาพื้นที่โล่งๆก่อนแล้วกันยังเหลือไหมวะเนี่ยถ้าเป็นตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมมาอย่างแรกก็วางรั้วไปก่อนครับอ่าล้อมรอบมานะครับผมฟืบเอาล่ะพื้นที่ประมาณนี้น่าจะพอนะครับไม่ได้เจ้าแกะออกไปได้ไหมครับไม่ต้องการแกะครับผมจังหวะนี้แล้วก็เดี๋ยวผมเอา command block มาแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวว่าจะทำไว้สอง command นะครับมาอย่างแรกก็ผมก็จะเป็นแบบว่า command ในการเสกนั่นเองนะครับไม่ได้ถ้าสูงแบบนี้มันจะตายหรือเปล่าวะน่าจะไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ summon นะครับผมอ่ะ piglin ครับแล้วก็ตรงนี้นั่นเองน่าจะได้แหละต้องลองครับเอาเป็นแบบว่า repeat นะครับผมเอาล่ะจากนี้ก็โยกไปครับฟืบจะตายหรือเปล่านะ น่าจะไม่ตายนะครับนี่ไงได้อยู่ได้อยู่เอาล่ะคำสั่งต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าคำสั่งในการคิวนั่นเองนะครับเอาล่ะไหนลองใช้ดูซิกดปุ่มครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับมาได้สองคำสั่งนี้แหละเราก็จะเอาทองมาชุดหนึ่งไว้นะครับเอาไว้แบบแจกจ่ายนั่นเองเนาะเสกไปครับปึ๊บเอาล่ะเอาสักกี่ตัวเดียวเนี่ยถึงเลขร้อยแล้วกันฮะประมาณนี้แล้วกันมาหยุดหยุดเฮ้ยช้าพอไปนะครับโอ้โหแหลกเลยว่ะผู้ชมแหลกจัดเลยฮะตอนนี้เอาล่ะอย่างต่อไปนะครับผมก็จะโยนทองครับผมหนึ่งชุดลงไปตรงนี้นะครับเอาล่ะไหนดูซิมันจะแลกหรือเปล่าฟืบเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมมันกลายร่างก่อนอ่ะทันป่าวะเดี๋ยวกดค่าก่อนนะครับปึ๊บฆ่า piglin ไปนะครับเออว่ามันแลกไม่ทันนี่หว่าผู้ชมมันกลายร่างก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วฮะอย่างแรกก็ทองใช่ไหมแล้วก็รีบเสกแล้วฟืบเอาล่ะรีบเสกเยอะๆนะครับแล้วก็โยนไปผมรีบแลกเร็วฟืบอ่าไหนดูซิจะได้หรือเปล่านะครับเจ้าวันนี้แลกของมาเร็วแลกของมาเร็วเฮ้ยหรือมันจะแปลงร่างก่อนวะเฮ้ยน่าจะได้อยู่นะครับฆ่าทิ้งไปเจ้าวันนี้ทองเอ้ยทองยังเหลืออยู่ครับไม่ได้ว่ะไม่ทันไม่ทันเอาใหม่นะครับเดี๋ยวแข่งกันเวลาผมเจ้าวันนี้ก็เสกมาครับฟืบเอาล่ะพอนะครับทองหนึ่งชุดครับผมเจ้าวันนี้แลกไปครับเร็วรีบแลกรีบแลกก่อนที่พวกมันจะแปลงร่างนะครับได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเป็นการใช้จ่ายทองหนึ่งชุดภายในแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับอาจจะวันนี้กดปุ่มไปครับผมเอาล่ะมาดูดีกว่าว่าแบบทองยังเหลืออยู่หรือเปล่าเฮ้ยยังเหลืออยู่จริงด้วยคุณผู้ชม <laughs> ไม่ทันนะครับแต่ก็แบบเกือบนะเกือบทันนะครับผมไหนดูดิเหลือทองเท่าไหร่นะครับเจ้านี้เก็บมาผมฟืบเหลือทองสิบเอ็ดนะครับเฮ้ยมันเกือบแล้วอ่ะคุณผู้ชมถือว่าได้แล้วกันเนาะเกือบแล้วอ่ะและอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่านะครับอ่าเอาละฮะนี่ก็จะเป็นคลิปตามหน้าปกนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับเจ้านี้ let's go ครับผมอย่างแรกนะครับก็จะเป็นแบบว่าอ่ะอันนี้คือแบบ iron golem ปกตินะครับผมมาอย่างต่อไปครับวางเหมือนจะเสก iron golem นะครับแต่ว่าวางหัวมังกรด้วยนะครับผมอ่ะหัว Wither แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ pumpkin นั่นเองนะครับเจ้านี้วางแบบเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเป็นเหมือน Wither นะครับแต่แบบหน้าตามันดูน่ากลัวมากเลยแบบเหมือนเป็นโยมทูตอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อยไปต่อไปครับผมระเบิดด้วยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเป็นการฟิวชั่นระหว่างสามบอสอะไรอย่างงี้ปะสุดยอดเลยนะฮะเอาล่ะก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ